สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมีนตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีมีนจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีมีนในเดือนกรกฎาคมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Hierophant เข้ามานะครับมันเหมือนกับสิ่งที่เป็นความดีบุญที่สร้างกันมามันยังเหมือนกับหนังสือต่างๆนานาที่ยังเหมือนกับต้องสวดต่อไปต้องภาวนาต่อไปอ่ะใช่หมายความว่าความรักของชาวราศีมีนเนี่ยถ้าในช่วงนี้คุณอาจจะเหมือนกับรู้สึกว่าเราทำดีหรือพยายามภาวนาให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยเข้าใจในความรู้สึกที่ว่าความรู้สึกที่เราพูดไปหรือเขียนไปหาใครสักคนหนึ่งนั่นเองหมายความว่าอะไรครับมันเหมือนกับการที่เราเป็นเด็กหรือว่าแบบร่วมชีวิตร่วมกันมาสร้างกันมาอาจจะหลายคนอาจจะมีการแต่งงานหรือมีคำสัญญาที่คิดจะแบบว่าจะแต่งงานกันนะจะวางแผนอนาคตกันนะหรือสร้างครอบครัวด้วยกันนะฉันไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าเหมือนกับคุณเชื่อมั่นในความรักเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำลงไปอ่ะแต่ก็ภาวนานะครับว่าให้เขาเนี่ยเชื่อแบบนั้นหรือกลับมาเป็นแบบนั้นอีก ฉันสิ่งเหล่านี้หมายความว่าเหมือนกับเป็นกุญแจที่เหมือนกับคุณสองคนเนี่ยต่างมีกุญแจของกันและกันเนี่ยเหมือนกับเราสองคนต่างรู้ใจต่างแบบรู้ว่าต้องทำยังไงอ่ะถึงจะกลับมาดีกันเหมือนเดิมหรือกลับมารักกันเหมือนเดิมหรือเข้าใจกันได้เหมือนเดิมนั่นเองแต่สิ่งเหล่านี้มีไพ่ขึ้นมาว่า Three of Swords หรือไพ่สามดาบครับใครหลายคนเหมือนกับอยู่ๆเหมือนกับที่เคยปกป้องเคยดูแลกันเนี่ยจะเห็นภาพของโล่อันนึงเห็นไหมครับที่เหมือนกับถูกอยู่ๆก็ดับก็เข้ามาปะเฉยเลยอาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกนะครับหรือมีความสัมพันธ์ที่ถูกทำร้ายจิตใจอยู่ๆก็ร้องไห้อยู่ก็เสียใจเพราะเคยดูแลกันเคยปกป้องกันแต่คนที่เคยปกป้องเราหรือรักเราเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายเราให้เราเจ็บปวดเสียใจหรือทำร้ายความรู้สึกของเราในวันนี้เช่นการนอกใจเช่นการที่เหมือนกับพูดจานะครับหรือการทำอะไรที่มันไม่ได้ปกป้องเราเช่นการที่เป็นคนทิ่มแทงหัวใจเราเองนั่นแหละ ก็เรียกนะว่าชาวราศีมีนเนี่ยท่านในช่วงนี้คุณอาจจะเหมือนคนคนนึงที่เจ็บปวดเสียใจที่คนที่เรารักและเชื่อใจเขาไว้ใจเขาเนี่ยเขากลับกลายเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรทำร้ายเราทำให้เราเจ็บปวดเสียใจในวันนี้เราเลือกเขาเป็นการที่เป็นกับคู่ชีวิตด้วยซ้ำเราเลือกเขาอาจจะเหมือนกับเชื่อใจไว้ใจเขาด้วยซ้ำไม่คิดว่าเขาจะทำกับเราได้ลงคออ่ะฉันไพ่ใบต่อมาทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่า รู้สึกเหมือนกับไพ่เดทเข้ามาเลย นะครับเหมือนใครหลายคนเหมือนกับรู้สึกแบบเปลี่ยนไปอ่ะรู้สึกเหมือนกับสัมผัสถึงความเปลี่ยนไปการจากลาหรือไพ่เดทในที่หมายความเหมือนกับคุณรู้สึกแบบเราไม่รู้ความจริงอ่ะนะครับตลอดเรามาเราไว้ใจเขาเชื่อใจเขาเชื่อมั่นในความรักของกันและกันมาตลอดแต่เพิ่งมารู้ความจริงว่าเหมือนกับไพ่เดทเข้ามาเห็นไหมครับจะเห็นภาพของคนคนนึงที่เขามองไม่เห็นหนทางเลยจะเดินไปข้างหน้าต่อแต่เหมือนกับเห็นยมทูตแบบอยู่เบื้องหน้าเขาอะหมายความว่าไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมีนท่านว่าเหมือนกับคุณอาจจะตาบอดรักเขาจนเหมือนกับมองไม่เห็นความจริงอะนะครับว่าเขาทิ้งเราไปว่าเขามีคนอื่นว่าเขานอกใจอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ แต่เห็นไหมครับว่าสิ่งที่คุณมองเห็นในแรกเนี่ยคุณอาจจะเชื่อใจเขาไว้ใจเขา ไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าเหมือนยังกบในกะลาเขาปิดตาคุณเอาไว้นะครับอาจจะเหมือนกับมืดมิดนะครับไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดว่าทำไมเขาถึงจากเราไปทำไมเขาถึงนอกใจทำไมเขาถึงไปเลือกคนอื่นทำไมถึงไปรักคนอื่นนะครับแต่คุณก็เหมือนกับคนที่ยังรักและมั่นใจว่าเขาเนี่ยช่วยบอกความจริงกับเราได้หรือเปล่าหรือช่วยพูดความจริงหรือช่วยทำในสิ่งที่ถูกต้องได้หรือเปล่าเพราะเราค่อนข้างจะเหมือนกับไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือไพ่เดทครับอย่างที่บอกไปว่าเราเคยมีไพ่ของแสงสว่างความสุขความเข้าใจหรือความสบายใจอ่ะการเชื่อมั่นหรือสิ่งดีที่ทำด้วยกันมาเห็นไหมครับมันเหมือนกับเราแบบไม่ได้คิดที่จะสิ่งที่นี้ว่าเขาจะเกิดขึ้นมานั่นเองฉันไพ่เดทที่หมายความว่าเหมือนกับมืดมิดไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นว่าทำไมเขาถึงนอกใจเราทำไมถึงเหมือนกับต้องทำแบบนี้นะครับถ้าเกิดเขาทำจริงๆหรือถ้าเกิดเขาทำร้ายเราหรือจะเดินจากไปจริงๆเนี่ยอยากให้เขาพูดหรือบอกอะไรสักอย่างนึงที่เป็นเพื่อนกับไพ่ขึ้นมาว่า สี่ไม้เท้าหรือ Four of Wands นึกถึงสิ่งดีๆนึกถึงความสุขนึกถึงความรักที่มีให้แก่กันบ้างนั่นเอง ฉัน Four of Wands ของแบบนี้ว่าชาวราศีมีนท่านเนี่ยคุณมีนอาจจะเหมือนคนคนนึงที่รักเขานะไว้ใจเขายังมองเขาเป็นความสุขยังอยากจะกลับมาคืนดีกันและคิดว่าไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะบอกคุณว่าเหมือนคุณอยู่ในความเนี่ยรักตรงนี้มานานเหมือนคุณอยู่กับความรักที่มีความสุขด้วยกันมานานรักกันมาอย่างยาวนานเลยแต่อยู่ก็เหมือนกับมืดมิดไม่เข้าใจเรื่องที่เกิดอะว่าทำไมเขาถึงเหมือนกับนอกใจไม่ทำไมถึงกับเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเขาเดินจากไปไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าเหมือนกับฝนที่มันตกลงมาแล้วเหมือนกับไม่รู้ต้องหยุดน้ำตายังไงอะหยุดความเจ็บปวดนี้ยังไงนั่นเองมันเหมือนกับคุณอยากจะบอกใครสักคนหนึ่งที่ช่วยบอกเราช่วยทิ้งเราไปเนี่ยด้วยความรู้สึกที่ยังรักกันหรือความเข้าใจกันที่มีมากกว่านี้ได้หรือเปล่าอย่าทำเหมือนกับคนที่อยู่ๆก็เปลี่ยนอยู่ๆก็จากไปอยู่ก็เหมือนกับทิ้งเราไปโดยที่ไม่พูดอะไรหรือว่าไม่ทำอะไรที่มันดีขึ้นมาเลยกับสิ่งที่เคยมีต่อกันมานั่นเอง ฉัน Four of Wands ที่หมายความว่าสิ่งที่คุณเคยเกิดขึ้นเนี่ยคุณสองคนเหมือนกับไพ่ The World เข้ามาด้วยเห็นไหมครับเห็นภาพของคนนึงที่กำลังเป็นเหมือนกับโลกใบหนึ่งการเกิดใหม่การเริ่มต้นใหม่และสิ่งดีที่เคยเข้าใจกันนะ ผมเห็นแล้วสิ่งเหล่านี้ชาวราศีเมถุนเนี่ย คนรักของคุณกับคุณเนี่ยเหมือนกับคุณช่วยเหลือเขาดูแลเขามาตลอดอาจจะมีการสร้างครอบครัวนะครับเคยมีความสุขกันมากกว่านี้เคยเริ่มต้นใหม่เคยผ่านปัญหากันไปได้มากกว่านี้คุณก็เลยคิดว่าไพ่ของการที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับเราไม่เข้าใจว่าทำไมอยู่ก็ จบอยู่ก็เหมือนกับไม่เหมือนกับที่เราเคยเป็นเหมือนกับที่เราเคยผ่านกันมาเลยในครั้งนี้แต่หลายคนรู้สึกเหมือนกับเราให้เขาไปหมดทั้งตัวหมดทั้งใจแล้วแต่ผมขอทำนายแบบนี้นะครับว่าคนรักของชาวราศีมีนเนี่ยกับคุณมีนเองเนี่ยก็ต่างคนต่างรู้สึกเหมือนกับยังรู้สึกรักกันอยู่อะยังมีรู้สึกถึงกับความสุขความสบายใจนะครับความรู้สึกดีๆต่างๆนานาที่เราเคยช่วยเหลือเคยมีต่อกันและกันมานะครับอาจจะถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัวด้วยซ้ำแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในที่นี้มันจะเป็นเหมือนกับไพ่ของการที่เขาอาจจะเป็นไพ่เดทเข้ามากับไพ่สามดาบอาจจะเลือกที่ปกป้องคนอื่นอาจจะเลือกทิ้งแทงหัวใจคุณอาจจะเลือกเหมือนกับเดทอะเดินจากไปหรือปกปิดคุณหรือปิดบังคุณเอาไว้ด้วยการทิ้งคุณไปด้วยความเจ็บปวดทิ้งคุณไปด้วยความเสียใจทิ้งคุณไปด้วยความนอกใจนั่นเอง ฉันไพ่ใบต่อมาทำนายแบบนี้ว่าคุณมีนเองเนี่ย ไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะอยู่ตรงกลางคือไพ่ของตัวตนของคุณว่าคุณเองก็เหมือนกับไพ่เก้าเหรียญเลยเคยมองเขาในแง่ดีเคยรักเขาอย่างมากเลยแต่ตัวเราเองก็ไม่ใช่คนที่ไร้ค่าอะไรนะ ฉันไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะบอกคุณมีนว่าไพ่9เหรียญหมายความว่าคุณเองเป็นคนที่เหมือนกับมีทุกอย่างเพียบพร้อมอะนะครับอาจจะมีความสุขมีความสวยมีเสน่ห์มีคุณค่าแต่คุณเอาสิ่งที่คุณเป็นทองคำหรือว่าเงินทองหรือความรักต่างๆนานาหรือการดูแลหรือสายเปย์เนี่ยให้เขาไปจนตัวเองอยู่ในความมืดอะจนตัวเองอยู่ในความมืดบอดตัวเองเหมือนกับกบในกะลาเลยนั่นเองนะครับซึ่งใครหลายคนคงรู้สึกแบบนี้ว่ารักเขาถึงแคร์เขาขนาดนี้รักเขาจึงให้เขาไปหมดตัวหมดทั้งใจอะนะครับทั้งที่ตัวเราเองก็มีทุกอย่าง ทั้งที่ตัวเราเองก็ไม่ได้ไร้ค่าอะไรนะไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะบอกชาวราศีมีนเป็นแบบนั้นเลยแต่คุณให้เขาไปจนตัวเองกลายเป็นเหมือนกับเพิ่งมารู้ความจริงทีหลังว่าเรากบอยู่ในกะลาเพิ่งมารู้ความจริงทีหลังว่าคนรักของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเดินจากไปหรือมีการนอกใจหรือทิ้งเราไปโดยที่ไม่แคร์เลยว่าเราเคยทำดีเลยรักเขาเคยมีความสุขชาวราศีมีนเนี่ยท่านจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่คนรักคุณเนี่ยเขาเคยเห็นคุณค่าคุณมาก่อนด้วยซ้ำอ่ะผมเลยทำนายแบบนี้ถ้าเกิดใครก็ตามนะครับที่เหมือนกับออกมาจากโลกความเป็นจริงหรือตัดสินใจที่จะเหมือนกับ ยอมเดินจากไปยอมปล่อยใครสักคนนึงเดินจากไปแล้วเข้าใจความจริงแล้วว่าต่อให้ทำยังไงเนี่ยดีแค่ไหนถ้าเกิดคนไม่รักเนี่ยก็ไม่รักอยู่ดีเนี่ยไพ่ใบนี้ทั้งหมดหมายความว่าถ้าเกิดใครสักคนนึงปล่อยวางนี้ไปเนี่ยไพ่ค่อนข้างจะขึ้นสำหรับคนโสดหรือคนที่เลิกราคนรักนะครับหรือตัดสินใจว่าจะพอเนี่ยค่อนข้างจะเริ่มต้นชีวิตใหม่คือการเริ่มต้นความรักใหม่ก็เลยทำให้ชาวราศีมีนในช่วงนี้อาจจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วมีความสุขแล้วเกิดใหม่แล้วนะครับมีความสุขอยู่ที่ของเราหรือการที่เหมือนกับไพ่9เหรียญอยู่คนเดียวแต่ว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะออกมาจากความมืดบอดนะครับ The Death กลับมากับไพ่ The World The Sun คุณไม่ต้องอยู่ในความมืดคุณไม่ต้องอยู่ในความตายคุณไม่ต้องอยู่ในความเจ็บปวดเสียใจนะครับหรือการนอกใจหรือการถูกทิ้งนะครับโดยที่ตาบอดอีกต่อไปแล้วนั่นเอง ผมเลยทำนายว่าทั้งหมดทั้งมวลของไพ่5ใบนี้คือการที่เหมือนกับออกมาจากกะลาออกมาจากความรู้สึกที่มันเจ็บปวดความมืดบอดความเสียใจเพราะเข้าใจความจริงแล้วว่าคนคนนี้เขาอาจจะเหมือนกับคนคนนึงที่ทำร้ายคุณจิตใจคุณหรือทรยศหรือหักหลังหรือโกหกคุณนั่นเอง ฉันไพ่ใบนี้หมายความว่า The Sun เข้ามาครับ การเริ่มต้นความรักที่เหมือนกับเข้าใจความจริงการพบเจอความสุขความสบายใจบางทีการอยู่คนเดียวเนี่ยก็เหมือนกับรู้แล้วว่าความจริงของเราเนี่ยก็ไม่ได้ไร้ค่าอะไรความจริงเราก็มีความสุขได้นะความจริงเราก็มีคนที่อบอุ่นห่วงใย take care การหลุดพ้นจากความเจ็บปวดเสียใจที่มันไม่ใช่ความรักที่แท้จริงนั่นเอง ผมเลยทำนายว่าชาวราศีมีนหรือคุณมีหลายท่านอาจจะมีการเริ่มต้นความรักจากเริ่มต้นความรักจากทางไกลนะครับหรือการงานการพบเจอคนที่รักเราและเข้าใจเราจริงๆนะครับหรือชาวต่างชาติหรือเด็กที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอบอุ่นหัวใจดูแลคุณได้หรือการที่เหมือนกับคนรักอุปถัมภ์เลยนะก็เลยในไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะขึ้นมา4ใบ Hierophant The World แล้วก็4ไม้เท้าทำนั้นถ้าเกิดใครโสดอยู่มีโอกาสสละโสดหรือว่าการเริ่มต้นความรักใหม่มีโอกาสถึงขั้นมองเจอความรักที่เป็น Hierophant เข้ามากับ4ไม้เท้าการพบเจอความรักที่ดีขึ้นเติบโตขึ้นเรียนรู้มากขึ้นเข้าใจมากขึ้นมีโอกาสถึงขั้นพบเจอเนื้อคู่คู่แท้ที่หลุดพ้นจากความรักที่มันแย่ๆเสียใจเจ็บปวดนั่นเองแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่ายังเจ็บปวดเสียใจกับความรักที่มันเป็นแบบนี้ยังไม่เกิน6เดือนเนี่ยขอทำนายแบบนี้เลยถ้าเกิดไม่เกิน 3-6 เดือนคนรักของคุณอาจจะนอกใจคุณไปหรือเปลี่ยนแปลงไปหรือทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจที่มารู้ความจริงตอนนี้นะครับแต่เห็นไหมครับ3ไม้ดาบเข้ามากับ6ไม้เท้าคนที่ทำร้ายคุณในวันนั้นนะ ขี่ไม้กวาดนะครับถือไม้เท้ากลับมาขี่ม้าสีขาวกลับมาด้วยผมเลยทำนายว่าคุณคือความสุขของเขาคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดของเขาสุดท้ายเขาต้องอยู่ความจริงสุดท้ายเขาต้องกลับมาหาความจริงก็คือคุณนั่นแหละคือความจริงคือหมายความว่าความจริงใจความรักที่แท้จริงก็คือชาวราศีมีนนั่นเอง เคยทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปไม่เกิน3-6 เดือนเนี่ยเขาไปไม่รอดเขาก็เลยกลับมาไปเจอทางมืดบอดนะครับเคยทำคุณไว้ยังไงเคยทำให้คุณอยู่ในความมืดบอดเสียใจไว้แค่ไหนเนี่ยเขาก็จะมืดบอดเสียใจกลับคืนมาหรือเจอปัญหากลับคืนมาก็หมายว่าคนคนนี้ยังกลับมาเกี่ยวข้องกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยหรือกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาเข้าใจความจริงว่าคนที่รักเขามากที่สุดเนี่ยก็คือชาวราศีมีนนั่นเอง ในกรณีที่เลิกรากันไปไม่เกิน 3-6 เดือนนะครับ แต่เห็นไหมครับไพ่ใบต่อมาคนรักของชาวราศีมีนขึ้นมาว่า King of Wands เข้ามาหรือพระราชาถือไม้เท้าเจอภาพของคนหนึ่งเขาถือไม้เท้าในมือเห็นไหมครับแล้วเหมือนกับเขาจ้องมองมาที่คุณนะเหมือนเขาเองก็เหมือนกับเคยทำร้ายคุณนะคนคนนี้ทำอะไรตามอารมณ์ทำอะไรตามความคิดของตัวเองเพราะเขาอยากให้คุณเนี่ยยอมเขาอาจจะเป็นการทำอะไรที่มันไม่ดีกับคุณเลยอะนะครับเพราะอาจจะเอาตัวรอดคิดในถึงที่ตัวเองเป็นโดยที่ไม่แคร์เราเลยแต่เบื้องหลังเขาเองเนี่ยก็สร้างปัญหากับคุณมากมายเขาเองก็รู้ว่าคุณเนี่ยกับเขาเนี่ยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาผมเลยนะว่าคนคนนี้เขาอาจจะเหมือนกับรู้ครับว่าคุณรักเขามากแค่ไหนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานแค่ไหนอะและเขาเองก็รู้ด้วยว่าเขาทำอะไรกับคุณไว้บ้างแต่ที่กลับมาก็อย่างที่บอกไปว่าเขาก็เริ่มรู้ความจริงแล้วไงว่านี่คือความรักที่แท้จริงนี่คือคนที่ดีที่สุดหรือความรักที่ดีที่สุดของเขานั่นเองครับเข้าใจความจริงนั่นแหละฉันไพ่ไปต่อมาขึ้นมาว่า Ten of Wands ครับใครหลายคนจะมีปัญหาเรื่องความเหน็ดเหนื่อยการสร้างอนาคตหรือว่าทะเลาะกันเบาะแว้งกันเขาอาจจะอยู่คุณมานานเขาก็เลยเบื่อคุณหรือการที่เหมือนกับอาจไปมีคนอื่นก็เลยอาจจะมีแบบเบื่อคุณไม่สนใจคุณเดินจากคุณไปแต่เห็นไหมครับว่า10ไม้เท้าอะ เขาถือไม้เท้าไปด้วยอะเหมือนเขาหนีปัญหาเขาชอบหนีปัญหาเขาชอบทำตามใจตัวเองแต่เห็นไหมครับพอเขาไปแล้วอะเขาก็เหนื่อยเขาก็ต้องกลับมาเห็นไหมครับเพราะเขาอาจจะไปเจอรูปปั้นไปแล้วเหมือนกับตัวเองเหนื่อยกลับมาแก่มาเห็นไหมครับไม่เหลืออะไรกลับมาตอนไปเนี่ยเหมือนกับเราแบกไม้เท้าไปมีโอกาสที่จะแบบมีความสุขเขาอาจจะมั่นใจตัวเองเลยนะแต่พอเขากลับมาเนี่ยเขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่านี่คือคนที่ให้คุณค่าเขาก็คือชาวราศีมีนนั่นแหละคุณอาจจะมองเขาเป็นวีรบุรุษมองเขาเป็นคนที่เหมือนกับมีคุณค่าสำหรับของกันและกันความรักของเรามันคือสิ่งที่มันยิ่งใหญ่อะคุณอาจจะเชื่อแบบนั้นเลยสุดท้ายคนรักของคุณที่เขาทำร้ายคุณไปเนี่ยจะแพ้ใจตัวเองจะแพ้ภัยตัวเองนะครับแพ้ใจตัวเองด้วยที่กลับมาเลือกคุณกลับมารักคุณมันคือความจริงความสุขแต่ไพ่ใบต่อมานะครับ ทำนายความรักของชาวราศีมีนว่าคนรักของคุณเนี่ยเขารู้สึกยังไงกันบ้างนะครับมาดูไพ่ใบแรกกันมีไพ่ Eight of Pentacles เข้ามาครับทำนายคนคนนี้อาจจะเหมือนกับ1เหรียญเขาก็รู้แหละครับว่าสิ่งที่คุณให้เขาเนี่ยอาจจะเป็นการสร้างครอบครัวการเปย์การดูแลหรือให้ของขวัญเขามาตลอดใครหลายคนหยิบยื่นในสิ่งดีๆกับเขาไปเลยถึงขั้นแบบเฮ้ยอยากได้อะไรก็ให้เขาหมดไม่จะเป็นบ้านรถหรือว่าเงินทองหรือการช่วยเหลือดูแลเขาหรือการใส่ใจเขาด้วยซ้ำให้เขาไปจนเหมือนกับเป็นโล่เป็นเหมือนกับความปลอดภัยของเขาแล้วแหละ ผมเลยนะว่าเขาก็ยังรู้สึกครับว่าคุณดีกับเขาแค่ไหนรักเขามากแค่ไหน แต่เห็นไหมครับว่า1เหรียญน่ะเขาอาจจะมั่นใจว่าคุณปกป้องเขาไงคุณก็ปกป้องไงคุณก็ดูแลเขาได้เขาอาจจะมั่นใจตัวเองว่าเขาตรงนี้มันคือที่ปลอดภัยของเขาด้วย safe zone ของเขาด้วยแหละนะครับฉันไพ่ไปต่อมา10เหรียญหรือ Ten of Pentacles นะครับขอดูไพ่3ใบนี้คู่กันเลยนะเพราะ9เหรียญ1เหรียญกับ10เหรียญเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเหรียญเนาะเงินทองหรืออะไรอย่างเงี้ยใครหลายคนจะมีผลประโยชน์ติดค้างกันหรือเรื่องลูกนะครับหรืออาจจะกลับมาเพราะว่า10เหรียญเขาอาจจะมองเห็นความจริงว่าคุณคือคนที่รักเขาหรือคอยช่วยเหลือเขาเรื่องผลประโยชน์ด้วยก็เลยกลับมาหาคุณนะครับผมเลยนะว่าคนรักของชาวราศีมีนเนี่ย10เหรียญเขามาหมายความว่าเขาก็รู้แล้วครับว่านี่คือบ้านของเขานี่คนที่รักเขามากที่สุดแต่พอคุณเริ่มอยู่ได้แล้วคุณเริ่มทิ้งเหรียญไปแล้วในมือเนี่ยคุณอาจจะมีค่ามากกว่านั้นก็ได้นะคุณมีน ผมแนะนำว่าคุณมีหลายท่านจะมีไพ่ของการที่มีคุณค่ามีเสน่ห์แต่มักจะถูกคนรักของคุณเนี่ย ทำร้ายเพราะอาจจะเหมือนกับเขามั่นใจว่าคุณเนี่ยเป็น safe zone ไงคุณก็ไม่ไปจากเขาหรอกไงคุณก็ยังดูแลเขารักเขาไม่ยอมหนีเขาไปไหนหรอกเพราะเขาเชื่อมั่นแบบนั้นกับคุณแต่พอคุณจะไปแล้วหรือคุณยอมทิ้งเหรียญตรงนี้ไปแล้วเนี่ยทิ้งสิ่งดีให้กับเขาไปแล้วในใจเนี่ย เขาเอง ก็ยังเห็นคุณค่าคุณเขาเองก็เคยรักคุณในสิ่งที่คุณเป็นนะเขาก็จะกลับมารู้สึกแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ฉันไพ่ใบต่อมาครับขึ้นมาว่า Knight of Cup หรืออัศวินถือถ้วยเข้ามาครับคนคนนี้เหมือนกับมักจะต้องรอให้คุณเจ็บก่อนเสียใจก่อนน่ะถึงจะกลับมาถือถ้วยถึงกลับมารักษาคุณได้อะผมไม่รู้ว่าคนรักของคนคนนี้เขาจะปล่อยแบบอยู่กับคุณแล้วสบายใจอยู่กับคุณแล้วเรื่อยๆนะครับอยู่กับคุณมานานอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ความรักเขาเนี่ยกับคุณเนี่ยมันเหมือนกับเขามั่นใจตัวเองอะแหละต้องรอให้คุณแบบมีปัญหาต้องรอให้คุณเจ็บปวดเสียใจหรือเข้าใจความจริงก่อนน่ะถึงจะกลับมารู้สึกดีถึงจะกลับมารักษาถึงจะกลับมาขอความรักขอความเมตตาเห็นคุณค่าของชาวราศีมีนนั่นเองครับ ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ Oracle นะครับแนะนำชาวราศีมีนท่านว่า A moment regret นะครับไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะแนะนำว่าอย่าไปกลัวในสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดไปนะครับเราจงเหมือนกับผ่านอดีตนี้ไปซะแต่จงทำปัจจุบันจงทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเองโดยที่ไม่ต้องไปกลัวเลยว่าความรักที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเจ็บปวดเสียใจหรือเปล่าเพราะตอนนี้คุณออกมาอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงแล้วก็อยากให้คุณเหมือนกับ ผ่านความเป็นจริงอะนะครับอยู่บนความเป็นจริงว่าถ้าเกิดเขาจะจากเราไปหรือทิ้งเราไปเนี่ยอย่างน้อยมันก็ไม่ได้อยู่ในกบในกะลาและที่ต้องโดนปิดตาเอาไว้อะนะครับเจ็บปวดเสียใจโดยที่ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดเขาจะนอกใจถ้าเกิดเขาจะทิ้งเราไปจริงๆเนี่ยก็เหมือนกับเราก็เข้าใจความเป็นจริงแล้วว่านี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องจริงนั่นเอง นะครับก็ขอบคุณชาวราศีมีนทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ